มามาครับกินอินทผาลัมจิ้มกับกะปิปลาร้านะครับ อืม อืม อืมกรอบ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครัวบ่าวหนุ่มมีเมนูมานำเสนอนะครับนี่เป็นอินทผาลัมนะ อินทผาลัมนี่เราจะ เอามาจิ้มกับอันนี้เป็นไอ้น้ำจิ้ม มีไอ้ปลาร้ากะปิพริกป่น ก็ผงนัวนะครับนะแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึง เดี๋ยวเราลุยเลยครับ อร่อย ผมว่าเชื้อหน่อยนะครับ เอามาครับกินแล้วกัน อินทผาลัมนะ อืม อร่อย อืมกรอบ กรอบหวาน เข้ากันกับเนี่ย น้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มเนี่ยออกมา เผ็ดๆเค็มๆหน่อย ตัดกับมันนี่มันหวาน อืมเยี่ยมเนาะ นะ อืม อร่อย นี่ครับ นะครับกินแล้วกัน อืม ลูกใหญ่ๆเลย อืม อร่อย อืม อืม หอมกรอบ เยี่ยม อืม อืม อืมอร่อย อยู่ไม่ได้อะ อืม อืม อืมหวาน มันหวาน หวานกรอบ ตัดกับน้ำจิ้มเนี่ยเผ็ดๆหน่อยอร่อยเลย อืม อร่อย อืม อืม อืมอ่ะ ใหญ่ๆเลยฮะ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เรียกมันของคู่กันไง ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เติมหัวเชื้อหน่อย อืมอร่อย คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ พอดีได้อินทผลัมมากิโลนึงไงเลย อยากมากินเผื่อเพื่อนๆด้วย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้บ่าวหนุ่มนะครับได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ